เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมผมชบอลกับเกมเกสกานะครับในคลิปนี้เราจะมาสุ่มกาชากันแล้วนะครับผมมีเทพการันตีด้วยนะครับต้องบอกว่าหลังๆมานี่แทบจะไม่ทำคลิปนี่เลยนะหายไปประมาณสองวันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับก็เดี๋ยววันนี้สุ่มกาชาเทพการันตีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะฮะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ทางบ้านนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมของช็อกบอลกับเกม Royal Casino นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมได้ไปลองแลกเงินมาจริงๆนะครับผมต้องบอกทุกคนว่าได้เงินจริงๆนะแอปนี้นะครับไม่หลอกตาไม่แหกตาแน่นอนได้จริงๆนะผมลองไปแลกมาแล้วนี่ผมมีหลักฐานให้ดูอ่ะขึ้นรูปก่อนว่าได้จริงๆปุ๊บ นี่นี่คือหลักฐานที่เขาโอนเงินมาให้ผมจริงๆนะที่จริงคลิปนี้ผมจะมาแลกให้ทุกคนดูแต่ว่าขั้นต่ำคือมันสองล้านชิปนะครับสำหรับคนที่ผมเอาไปแลกคนนี้นะก็คือสองล้านชิปเนี่ยเห็นไหมนี่คืออีกหนึ่งหลักฐานที่ผมแลกจริงๆนะผมไปแลกมาตอนเวลาสี่โมงสามสิบสี่นาทีนะครับส่งไปสองล้านชิปก็เท่ากับเงินสองร้อยบาทนะครับหนึ่งล้านชิปเท่ากับเงินหนึ่งร้อยง่ายๆนะครับผมนะขั้นต่ำของคนนี้ที่ผมไปแลกมาคือสองล้านชิปต่อเงินสองร้อยบาทนะครับอันนี้คือขั้นต่ำที่ผมไปแลกมานะนะครับอันนี้ได้เงินจริงๆนะผมไปแลกเงินมาผมก็เอาเงินไปใช้ไปเติมเกมเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าได้จริงๆนะครับไม่โกหกไม่แหกตาแน่นอนท่านผู้ชมครับนะฮะต้องบอกว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็น วี พี สาม แบบผมเนี่ยหรือจะเป็น วี พี ศูนย์ วี พี หนึ่ง วี พี สอง อะไรต่างๆนะครับผมสามารถเติมแพ็คสุดคุ้มตรงนี้เป็นแพ็คยิงปลานะครับไหนว่าแพ็คยิงปลาตัวนี้เติมได้วันละหนึ่งครั้งครับแพ็คยิงปลาเพียงสิบบาทเท่านั้นก็สามารถส่งชิปได้แล้วนะครับง่ายๆแค่นี้เองเห็นไหมนะครับเกมนี้ไม่ได้เติมเยอะเลยนะเกมนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ไม่ต้องเติมอะไรเยอะแยะมากมายนะสำหรับ วี พี หนึ่ง เติมแค่ยี่สิบเก้าบาทก็ได้แล้วครับผมนะฮะเออง่ายไหมล่ะนะครับเกมนี้ฟันธงนะครับได้เงินจริงๆครับผมนะผมเอาเงินมาแลกบอลแล้วก็ถามว่าทำไมผมถึงไม่แลกหมดก็เหตุผลง่ายๆครับผมจะเอาไว้เล่นทำทุนต่อนั่นเองนะครับก็นะฮะอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะผมก็อย่าลืมใส่โค้ดที่ผมทิ้งไว้ที่หน้าจอด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ลิงก์ลงทะเบียนอยู่ด้านล่างนะโหลดได้ทาง App Store และ Google Play นะครับผมนะฮะก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่ ก็เทพการันตีเท่าไหร่วะ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วก็มีตัวอยู่แล้วยี่สิบตัว นะครับโอเควันนี้เป็นกาชาของเจ้ายักษ์เขียวเนาะ ไหนว่าใช่เปล่า ยักษ์เขียวยักษ์เขียวยักษ์เขียวใช่ก็มีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ ได้กี่รอบวะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มีเทพการันตีโอเคงั้นสุ่มก่อนเลยเทพการันตีที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับโอเคไป ขอได้โปเกมอนที่ไม่ซ้ำนะครับเพราะว่าจะได้ stat เพิ่มอีกเพราะว่า ไอ ดี นี้เพิ่งเลเวลหกสิบเองใช่ไหม ดูดิเออเลเวลหกสิบเองนะครับผมดูแล้วน่าจะยังมีโปเกมอนที่ยังไม่มีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะอุ้ยมีอสูรแล้วด้วยนะครับโอเคไปลุยกันยาวๆเลยครับผม ปรึบรอบสองครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวคุ้มเลยทีเดียวนะได้โปเกมอนเยอะๆเนี่ยเพราะว่าถ้ายิ่งยิ่งตัวไม่มีนะจะดีมากเลยนะครับอ่าสุ่มได้กี่รอบวะอีกสองรอบอีกสามเอ๊ะ อีกห้ารอบหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าน่าจะมีเศษชิปทิ้งไว้หรือเปล่าเออมีเศษชิปทิ้งไว้ก็น่าจะรอแลกได้อยู่พอดีแหละโอเค รอบที่สามครับไป มาลุ้นกันว่าเทพการันตีเนี่ยจะเป็นตัวอะไรอุ้ยได้กระต่ายด้วย ปึ๊บ ได้แครบโอเคโปเกมอนที่ได้มาหมายถึงว่าในที่เปิดกาชาเนี่ยไม่ซ้ำเลยนะนะครับไม่ซ้ำเลยแต่ไม่รู้ว่าจะซ้ำในใน deck หรือเปล่าในในในคลังหรือเปล่าเออจะไปดูกันอีกทีครับรอบที่สี่ครับผมไป ขอให้ได้โปเกมอนไม่ซ้ำแค่นี้ก็พอละอ่าแต่นี้ยังไม่ได้ไม่ซ้ำนะโอเคนี่ซ้ำแล้ว นี่ไม่ซ้ำ โอ้ซ้ำ <laughs> โอเคต่อไปครับผมเฮ้ยทุกคนต้องบอกว่าพักหลังเนี่ยดวงผมไม่ค่อยเกลือนะนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเทพการันตีไม่น่าจะเกลือหรอก ไอ ดี ใหม่แบบเนี้ยนะครับอุ้ยได้ตัวซับมาสวยอยู่นะ แล้วก็แพนด้ารอบต่อไปคือรอบการันตีครับผมนะทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ส่งไปกี่รอบแล้ววะส่งไปห้ารอบครับผมคือตอนนี้สุ่มได้อีกประมาณสองรอบอืมใช่ป่าวะสองรอบสองสี่แปดแปด อ่าชิปตอนเนี้ยได้หนึ่งร้อยถ้าได้หนึ่งร้อยเนี่ยแล้วถ้าสุ่มได้อีกสองรอบก็ต้องเก็บเศษชิปอีกตอนนี้เศษชิปก็น่าจะพอมีจากการที่เขาเรียกว่าอะไรเราไป สุ่มเนี่ยแล้วได้เศษชิปมาก็เอาไปย่อยแล้วกันเนาะนะครับขอให้ได้ตัวไปซ้ำ ไป ผมขอปิดตาก่อนห้าสี่สามปิดตา บังข้างล่างด้วยจะได้ไม่เห็น อ้าวยังไม่เอาโปเกมอนเต็มประตูกูปิดตาตั้งนาน นะฮะปิดตาตั้งนานโปเกมอนเต็มในบ้านเดี๋ยวขอปิด Discord ก่อนคือมันเด้งแล้วตอนนี้โอเค ขอเคลียร์โปเกมอนก่อนนะครับเฮ้ยทุกคนอดใจก่อนอดใจก่อนอ่ะใส่ไป แปดตัว มาเอาจริงกันนะเอาจริงกันนะครับผมนะฮะ เริ่มตัวกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไป บังไว้ก่อนบังไว้ก่อนยังไม่เห็นเฮ้ย ค่อยๆเหลือบเฮ้ยเห็นโอ้โห มาเกน่าว่ะ เป็นโปเกมอนสายแท้งเลยนะเนี่ย อู้ได้เวลลอดมาด้วย อ่า ถามว่าเกลือไหมไม่เกลือหรอกก็อย่างที่ว่าไปมันเป็น ไอ ดี อ่าเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับอ่ะรอบสุดท้ายเลยกันก็อย่างที่ว่าไปมันเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับผมได้โปเกมอนอะไรมาก็ไม่ค่อยซ้ำหรอกนะไปถึงระดับมหากาพย์นะครับผมเออวันนี้ซ้ำสองตัว ซ้ำสามเลยทีเดียวนะครับก็ไม่ซ้ำถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะเพราะว่ามาเกน่านะมันอยู่ในทุกทีมนะถ้าให้คิดว่าจะจัดทีมไงเนี่ยเอาอาซูสขึ้นมาก่อนเลยอาซูสมาเกน่าอีกตัวหนึ่งที่จะหาจริงๆนะอยากให้หาเซเลบี้มากกว่านะ อาซูสมาเกน่าแล้วก็เซเลบี้แล้วอาซูสเนี่ยเป็นใส่เป็นธาตุ fairy ก็ได้นะ อืมหรือไม่ดีวะธาตุ fairy มันไม่มีตัว buff นี่หว่าเดี๋ยวนะมาเกน่าได้นิสัยอะไรมาวะ ยิ่งตัวเล็กอยู่ด้วย อยู่ไหนหน้ามาเกน่าหน้าตามเป็นยังไงวะ <laughs> หน้าตามาเกน่าเป็นยังไงทุกคน นี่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 ธาตุเหล็ก fairy อ่าจริงๆเอ้ยเอ้ยได้ได้ได้เอาอาซูธาตุเหล็กได้อาซูธาตุเหล็กแล้วก็เซเลบี้ได้เอาไว้ฟาร์มก่อนได้นี่เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อ่านิสัยเป็นยึดติดเหรอ ลบ special attack งานเข้าเลยต้องรีนิสัยทุกคนเอ้ยต้องรีนิสัยนะเจ้าของดีนะครับต้องรีนิสัยนะครับอ่าถ้าแนะนำนะจริงๆเคดิโอนี่ไม่ไม่ควรปั้นขึ้นไปเลยเพราะว่าเอาจริงๆมัน มันไม่เก่งมันไม่เก่งเท่าไหร่อันเน้นอาร์เซวุธแล้วกันนะอ่ะอ่ะเอาเอาเอาที่ผมแนะนำนะเจ้าของดีฟังนะอาร์เซวุธมาเกน่าแล้วก็เซเลบี้ รอบต่อไปเก็บชิปหาเซเลบี้นะครับเออเนี่ยกดรับไปก่อนเจ็ดรอบได้เจ็ดรอบได้ชิปมาเท่าไหร่นะ อ่า สิบ ร้อยร้อยสี่สิบ ใช่ไหมเฮ้ยแลกได้ร้อยแปดสิบโอ้ยแลกได้แล้วอ่าถ้าจะทำทีมบินก็ได้อยู่นะเอาเอาจริงๆนะแต่จริงๆแนะนำมาเกน่ามาเกน่าอาซูแล้วก็เซเลบี้นะแต่ถ้าเอายักษ์ใส่ด้วยมันก็มันจะไป buff ให้ใครอะ จริงๆไม่รู้จะเอา buff ให้ใครแต่ว่าแล้วแต่กันแต่ถ้าเอาแนะนำเบื้องต้นก็คืออาซูสมาเกน่าแล้วก็เซเลบี้นะครับแล้วค่อยๆเปลี่ยนแล้วกันเนาะถ้าอยากจะทำยักษ์เขียวขึ้นมาต่อนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอยากอยากจะให้อู้ ครบเลยเนี่ยจริงๆแล้วอยากจะให้นี่มากกว่านะจริงๆแล้วอยากจะให้ทำแบบนี้มากกว่าแต่ยักษ์เขียวยังไม่มีทีมใช่ไหมถ้าทีมยักษ์เขียวก็น่าจะมีพวกเลโกซ่าโฮโออ่าลูเกียไปหาจับลูเกียมาก็ทำทีมบินต่อได้นะก็อันนี้แล้วแต่นะอันนี้เป็นคำแนะนำของผมเบื้องต้นนะว่าให้ทำอ่าอาซูสมาเกน่าแล้วก็เซเลบี้ก่อนได้นะถ้าอยากจะทำทีมแบบนี้นะแต่ถ้ายังไม่ทำอยากไปทำยักษ์เขียวก็ไปหาจับลูเกียมาก่อนแล้วก็หาโฮโอมาประมาณนั้นนะครับแล้วหรือเลโกซ่าก็ได้แล้วแต่แต่กิจกรรมของเลโกซ่าเนี่ยไม่ค่อยจะมาเดี๋ยวนี้โอเคเดี๋ยวไปเช็คดีกว่าโปเกมอนที่ได้มาเนี่ยซ้ำกี่ตัวแล้วไม่ซ้ำกี่ตัวใหม่กี่ตัว โอเคเดี๋ยวดูสิ เออเหมือนจะไม่ได้ตัวพวกนี้ป่ะตัวนี้เขาไปจับมาเองหรือเปล่าเนี่ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เห็นหน้าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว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 นี่ก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้คอยคิงเราไม่ได้มาหรือเปล่าว่าไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวเขาไม่เคยเข้ามากดรับตรงนี้เลยเหรอไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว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 เขาไม่เคยเข้ามากดรับชัวร์ๆ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยวอ่านี่ตัวนี้โปเกมอนใหม่หรือเปล่าได้ป่าวะใช่ป่ะไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่ดิอ่าตัวนี้ใหม่หนึ่งตัวแล้วใหม่หนึ่งตัวอ่าที่เห็นแล้วนะอันนี้ใหม่สองตัวแล้วอ่าใหม่สามใหม่สี่ อ่าเขาไม่เคยเข้ามากดรับยิงด้วยนะใหม่ห้าใหม่หก ก็เราได้มาห้าตัวนี่เออนี่ใหม่หกแล้วกันเออ อ่าใหม่เจ็ดใหม่แปดใหม่เก้าใหม่สิบสิบเอ็ด โอเคสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ประมาณสิบสี่ตัวก็ยินดีด้วยได้โปเกมอนไม่ซ้ำเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปไปดีใหม่นะครับผมก็โปเกมอนที่มีนะครับอย่าลืมไปวิวัฒนาการแปลงร่างให้ครบนะครับผมเอา status มาก่อนดูที่อันดับเท่าไหร่ อันดับที่อุ้ยยังไม่ตีอันดับเลยเหรอ พยายามเข้านะสำหรับ ไอ ดี ใหม่นะครับ สู้ๆนะครับ โอเคนะเจ้าของ ไอ ดี น่าจะมี ไอ ดี อีก ไอ ดี นึงว่าเป็น ไอ ดี หลัก อันนี้น่าจะเป็น ไอ ดี สำรองหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ลาไปถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นะครับบ๊ายบายเจอกัน